ดีดี้พาคุณผู้ชมไปเปิดอาชีพใหม่นะคะที่ได้ค่าตอบแทนดีมากๆการันตีโดยสาวโคราชนะคะที่มาพร้อมกับอาชีพการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าราคาดีเพราะว่าตอนนี้มีราคาสูงถึงกิโลละ 10,000 บาทจะอยู่พิกัดไหนตามไปดูกันค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมค่ะพามาชมอาชีพสุดปังทำแล้วรวยจริงๆนะคะอยู่ที่ บ้านถนนกลางตำบลแชะอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะกับอาชีพการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าหรือตั๊กแตนพื้นถิ่นศัตรูพืชตัวร้ายแต่ว่าขณะนี้เนี่ยได้กลายมาเป็นอาชีพทำเงินที่ไม่ธรรมดานะคะเพราะว่ามีราคาซื้อขายอยู่ที่กิโลละ 10,000 บาทคุณผู้ชมดูสิคะเห็นไหมคะนี่แบบนี้เลยผู้ที่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าเนี่ยคือนางสาวพนิดาการสอนค่ะก็เล่าว่าตัดสินใจใช้คอกควายเก่าๆที่ไม่ได้ใช้งานนะคะก็มาทดลองเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าเพื่อหวังสร้างอาชีพใหม่ทำรายได้ให้กับครอบครัวจึงหาข้อมูลทางออนไลน์นี่แหละค่ะก็ไปศึกษาข้อมูลเริ่มต้นจากไปซื้อไข่ตั๊กแตนปาทังก้ามา2 ขีดเพาะพันธุ์ได้500 ตัวจากนั้นก็ให้ตั๊กแตนที่เพาะผสมพันธุ์ตามธรรมชาติจนออกไข่รุ่นใหม่ออกมาค่ะแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อนะการเลี้ยงค่ะคุณผู้ชม เขาเลี้ยงในระบบปิดนะคะก็คือว่าใช้มุ้งตาข่ายสีเขียวๆฟ้าๆเมื่อสักครู่ที่เราเห็นเนี่ยขนาดเล็กนะมาเย็บต่อกันให้เป็นโรงเรือนรูปทรงสี่เหลี่ยมปูพื้นด้วยทรายเพื่อไว้ให้ตั๊กแตนเนี่ยมันมาวางไข่ จากนั้นก็นำไข่ตั๊กแตนเนี่ยมาเพาะค่ะ เมื่อฟักออกมาแล้วเนี่ยก็เริ่มให้อาหารด้วยใบไม้และทีนี้ ฉีดพรมน้ำเช้าเย็นรอให้ตั๊กแตนมีอายุ 45 วันหรือว่าประมาณเดือนครึ่ง ก็จะออกไข่มาให้ทยอยเก็บแล้วล่ะค่ะโดยจะเริ่มทยอยเก็บไข่ครั้งหนึ่ง 3 วันนะคะแล้วก็เว้นระยะไปอีก 2 วันก็ค่อยเก็บใหม่จนอายุได้ 60 วันหรือว่า 2 เดือนก็จะเริ่มทยอยจับตัวส่งขายแล้วก็นำชุดใหม่มาเลี้ยงแทนหมุนเวียนกันไปแบบนี้ ทีนี้เรามาดูราคาซื้อขายตั๊กแตนปลาทังก้ากันบ้างนะคะถ้าขายแบบเป็นตัวตัวอยู่ที่กิโลกรัมละ500 บาท แต่หากขายเป็นไข่คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 10,000 บาทไข่มันนะคะที่แพงเนี่ยหรือขีดละ 1,000 บาท คุณพนิดานี่นะคะบอกว่าการเลี้ยงตั๊กแตนปลาทังก้าเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพใหม่ที่ได้ค่าตอบแทนดีจริงๆตลาดก็ต้องการสูง
ตัวขายกิโลละ 500 Facebook เป็นพนิดาการสอนค่ะเป็น
เลี้ยงก็ง่ายไม่ได้ยุ่งยากอะไรลงทุนก็น้อยกำไรก็ดีดีแล้วก็ยังได้ตั้งกลุ่มเลี้ยงขายตั๊กแตนแบบออนไลน์ด้วยนะคุณผู้ชมเขาก็ทำควบคู่กันไปก็มียอดสั่งซื้อมาเป็นจำนวนมากโอ้โหเรียกได้ว่ามีเท่าไหร่ไม่พอขายจริงๆทีนี้ทีมงานของเรานะคะก็ไปศึกษาข้อมูลนะคะมาจาก Facebook Fanpage คุยเบาหวานกับหมออาหาร ก็ได้พูดถึงคุณประโยชน์ของการรับประทานตั๊กแตนป่าทังก้าเอาไว้นะคะว่านี่เป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีเยี่ยมเลยหากรับประทาน 100 กรัมเนี่ยจะได้รับโปรตีนมากถึง 27.6 กรัม ได้พลังงาน 157 กิโลแคลอรี่ ได้คาร์โบไฮเดรต 1.2 กรัม และไขมันอีก 4.7 กรัมนะเน้นย้ำนะคะว่าต่อปริมาณ 100 กรัมนะคะแต่ถ้าเรารับประทานมากกว่านี้คุณค่าเนี่ยก็จะได้รับเพิ่มขึ้นตามไปด้วย สำหรับตั๊กแตนปาทังก้า หลายคนสงสัยว่านิยมเอามาทำเป็นเมนูอะไรได้บ้างเนาะก็เอามาคั่วก็ได้เอามาปิ้งนะชาวบ้านก็เอามาแกงผัดเดี๋ยวหลากหลายเมนูเลยคุณผู้ชมค่ะแต่ที่นิยมทำมากที่สุดก็คือเอามาทอดกรอบเขาว่าอร่อยนะมันอร่อยมันมันดีมันกรอบๆนี่คุณผู้ชมดูตั๊กแตนปาทังก้านะนี่ก็จะเยอะแยะเยอะแยะแบบนี้นี่แหละค่ะอาชีพทำแล้วรวยจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ